สำหรับในเช้าวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่4ข้อที่1ถึง12ในพระธรรม2โครินธ์บทที่4ข้อที่1ถึง12ครับหัวข้อว่าของมีค่าในภาชนะดินครับข้อที่1บอกว่า เพราะเหตุนี้เมื่อเรามีภารกิจนี้โดยได้รับพระเมตตาเราจึงไม่ย่อท้อ เราได้ละทิ้งการกระทำต่างๆที่แอบแฝงและน่าอับอายไปแล้ว เราไม่ใช้อุบายและไม่ได้บิดเบือนพระวจนะของพระเจ้า แต่โดยการเปิดเผยความจริงเราเสนอตัวเราต่อมนุษยธรรมของทุกคนเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า แต่ถ้าแม้ข่าวประเสริฐของเรายังถูกปิดบังไว้อีกก็ถูกปิดบังไว้จากพวกที่กำลังจะพินาศ คือในกรณีของพวกเขา พระของยุคนี้ได้ทำให้ความคิดของเขาที่ไม่ชื่อมืดมนไป เพื่อไม่ให้เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐ คือเรื่องพระสิริของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้า เพราะว่าเราไม่ได้ประกาศตัวเองแต่ประกาศว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และประกาศว่าตัวเราเองเป็นทาสของท่านทั้งหลายเพราะเห็นแก่พระเยซู เพราะว่าพระเจ้าผู้ตรัสว่า ให้ความสว่างส่องออกมาจากความมืดทรงส่องสว่างเข้ามาในใจของเราเพื่อให้เรามีความสว่างแห่งความรู้ถึงพระสิริของพระเจ้า ที่ปรากฏบนพระพักตร์ของพระคริสต์ แต่เรามีของล้ำค่านี้อยู่ในภาชนะดินเพื่อให้เห็นแก่ว่าฤทธิ์เดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้า ไม่ได้มาจากตัวเราเอง เราเผชิญความยากลำบากรอบด้านแต่ก็ไม่ถูกบดขยี้เราสับสนแต่ก็ไม่หมดหวังเราถูกข่มเหงแต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้งเราถูกตีนให้ลดลงแต่ก็ไม่ถูกทำลายเพราะเราแบกความตายของพระเยซูไว้ในร่างกายเสมอ เพื่อว่าชีวิตของพระเยซูจะปรากฏในร่างกายของเราด้วย เพราะว่าเรามีชีวิตอยู่นั้น ถูกมอบไว้กับความตายอยู่เสมอเพราะเห็นแก่พระเยซู เพื่อชีวิตของพระเยซูจะปรากฏในร่างกายเนื้อหนังที่ต้องตายของเราฉะนั้นความตายจึงกำลังทำการอยู่ในเราแต่ชีวิตกำลังทำการอยู่ในท่านทั้งหลาย ครับสำหรับในเช้าวันนี้นะครับ ข้าพเจ้าก็จะมาแบ่งปันหัวข้อชื่อว่า แสงแห่งข่าวประเสริฐนำสู่การเปลี่ยนแปลง แสงแห่งข่าวประเสริฐนำสู่การเปลี่ยนแปลงนะพี่น้องที่เมื่อเราดูในบริบทตอนนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลเขากำลังเผชิญกับการเข้าใจผิดและก็ยิ่งกว่านั้นเหมือนกับว่าในคริสตจักรเวลานั้นมีการสอนผิดด้วย แล้วก็มีการสอนผิดบางอย่างที่ทำให้อาจารย์เปาโลรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เนื่องจากว่าเหมือนกับว่ามีบางคนเข้ามาคล้ายๆลัทธิเทียมเท็จหรือว่าสอนเพี้ยนไปก็ทำให้เหมือนกับว่าการประกาศของประเสริฐอาจารย์เปาโลนั้นหรือว่าเหมือนกับว่ามันไม่มีพลังหรือไม่มีฤทธิ์เดช แต่ว่าอาจารย์เปาโล ก็ได้เขียนจดหมายในบริบทตอนนี้ได้อธิบายว่า ข่าวประเสริฐนั้นมันไม่ใช่เป็นข่าวธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามันเป็นข่าวประเสริฐที่มีฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้า และนำสู่การเปลี่ยนแปลง และอาจารย์เปาโลก็ได้ให้ว่าคำประเสริฐนั้นมีฤทธิ์เดชมีพลังและนำไปสู่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้และก็เป็นสิ่งที่พระเจ้า ประทานกับมนุษย์ก็คือสามารถนำการเปลี่ยนแปลงด้วยโดยอาจารย์เปาโลให้เหตุผลสามอย่างด้วยกันครับสนันชัยว่าแสนเหตุข่าวประเสริฐนำสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างที่หนึ่งอาจารย์เปาโลก็ได้บอกในข้อที่1ข้อที่2ครับบอกว่าอะไรครับเพราะเหตุนี้เมื่อเรามีภารกิจนี้โดยได้รับพระเมตตาเราจึงไม่ย่อท้อเราได้ละทิ้งการกระทำต่างๆที่แอบแฝงและน่าอับอายไปแล้วเราไม่ใช้อุบายและไม่ได้บิดเบือนพระวจนะของพระเจ้าแต่ด้วยการเปิดเผยความจริงเราเสนอตัวต่อมนุษยธรรมของทุกคนเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า นะครับเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าในตอนนี้ก็ได้เห็นถึงอาจารย์เปาโลได้บอกกันจริงว่าอาจารย์เปาโลไม่ได้บิดเบือนพระวจนะของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าเมื่อพูดความจริงอาจารย์เปาโลก็ว่าจริงเมื่อเขาว่าไม่อาจารย์เปาโลก็ว่าไม่อาจารย์เปาโลไม่ได้เอาอุบายพระวจนะเหล่านั้นเพื่อที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์ หรือว่ามาแสวงหาเพื่อให้คนโอ้อวดเขาว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษอย่างไรแต่ว่าอาจารย์เปาโลโฟกัสที่พระวจนะของพระเจ้าและคำประเสริฐนะครับและอย่างชัดเจนนะครับในข้อที่5บอกว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้ประกาศตัวเองแต่ประกาศว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและประกาศว่าตัวเราเองเป็นทาสของท่านทั้งหลายเพราะเห็นแก่พระเยซูเพราะว่าพระเจ้าพูดตรัสว่าให้ความสว่างส่องออกมาจากความมืดทรงส่องสว่างเข้ามาในใจของเราเพื่อให้เรามีความสว่างแห่งความรู้ถึงพระสิริของพระเจ้าที่ปรากฏบนพระพักตร์ของพระคริสต์ อันนี้ได้เห็นถือว่าอาจารย์เปาโลบอกว่าแสงสว่างคือพระเยซูคริสต์ที่ส่องเข้ามาอาจารย์เปาโลก็ได้มีประสบการณ์นี้กับพระเยซูคริสต์นะครับใช่ไหมครับในพระธรรมกิจกรรมที่อาจารย์เปาโลนั้นกำลังข่มเหงคริสเตียนอยู่เมื่ออาจารย์เปาโลเผชิญหน้ากับพระเยซูคริสต์ก็ทำให้อาจารย์เปาโลได้รับการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์เป็นแสงสว่างที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครับและในพระธรรมยอห์นบทที่18พระเยซูก็บอกชัดเจนว่าพระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกหนึ่งว่าเราเป็นความสว่างของโลกคนที่ตามเราจะไม่ต้องเดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจว่าพระเยซูคริสต์คือแสงสว่างที่แท้จริงเป็นแสงสว่างที่นำไปสู่ความรอดเป็นแสงสว่างที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง นะครับแม้ว่ามนุษย์คนไหนต้องการจะเปลี่ยนแปลงเมื่อว่าอยู่ในความมืดขนาดไหนแต่ว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ส่องสว่างเข้าไปก็ทำให้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะครับฉะนั้นอาจารย์เปาโลก็ได้บอกว่าความประเสริฐอย่างแรกนั้น เป็นความสว่างเพราะพระเยซูคริสต์เป็นความสว่าง แล้วก็อย่างที่สองอาจารย์เปาโลบอกว่าอะไรครับความประเสริฐนั้นเป็นของล้ำค่านะครับในข้อที่7บอกว่าอะไรครับ แต่เรามีของล้ำค่าอยู่ในภาชนะดินเพื่อให้เห็นว่าฤทธิ์เดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเองเราเผชิญความยากลำบากรอบด้านแต่ก็ไม่ถูกบดขยี้เราสะสมแต่ก็ไม่หมดหวังนะครับพี่น้องที่ได้ไหมครับเขาว่าภาชนะดินที่อาจารย์เปาโลหมายถึงนี่ก็คือเหมือนกับว่าอาจารย์เปาโลได้เปรียบเทียบตัวเองว่าเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาหนึ่งแต่ว่ามีสิ่งล้ำค่านั้นอยู่ในนั้นก็คือ ข่าวประเสริฐ ที่อาจารย์เปาโลประกาศอยู่นะว่าเป็นของล้ำค่าที่อาจารย์เปาโลบอกว่าเมื่อเทียบกับตัวเองกับข่าวประเสริฐแล้วอาจารย์เปาโลไม่มีคุณค่าอะไรเลย แต่ว่าอาจารย์เปาโลบอกว่าอะไรครับเมื่อมีของล้ำค่าอยู่ในภาชนะดินก็คือเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆเพราะว่าเป็นสิ่งที่เป็นความรอดและก็ความสว่างที่นำไปสู่ความจริงเป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลรู้สึกว่าเมื่อเทียบกับเขาแล้วเขาเป็นสิ่งที่ว่าเป็นแค่ภาชนะธรรมดาธรรมดาแต่ว่าของที่ล้ำค่านั้นคือข่าวประเสริฐ อาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจอาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจเขานี่คืออาจารย์เปาโลได้บอกกับการประกาศภารกิจของตัวเองนะครับว่าของล้ำค่านั้นก็คือข่าวประเสริฐและพระวจนะของพระเจ้านะครับเล่นกว่านั้นนะในอย่างที่สามก็คืออาจารย์เปาโลว่าไงครับอาจารย์เปาโลกำลังแบกความตายของพระคริสต์ แล้วว่าแบกความตายของพระคริสต์ในข้อที่9บอกว่าครับเราถูกข่มเหงแต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้งเราถูกตีให้ลดลงแต่ก็ไม่ถูกทำลายในข้อที่4บอกว่าครับเพราะเราแบกความตายของพระเยซูในร่างกายเสมอเพื่อว่าชีวิตของพระเยซูจะปรากฏในร่างกายของเราด้วย นะและข้อที่4บอกว่านะครับเพราะว่าเรามีชีวิตอยู่นั้นถูกมอบไว้กับความตายอยู่เสมอเพราะเห็นแก่พระเยซู เพื่อชีวิตของพระเยซูจะปรากฏในร่างกายเนื้อหนังที่ต้องตายของเราฉะนั้นความตายจึงกำลังทำการอยู่ในเราแต่ชีวิตกำลังทำการอยู่ในท่านทั้งหลายนะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับจะแปลว่าแบกความตายของพระคริสต์คืออาจารย์เปาโลเองทนทุกข์เพื่อข่าวประเสริฐ และพร้อมที่จะอุทิศชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์ นะครับเป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลบอกว่าในการประกาศอาจารย์เปาโลนั้นอาจารย์เปาโลไม่ได้ประกาศตัวเองแต่ว่าอาจารย์เปาโลประกาศพระคริสต์และยิ่งกว่านั้นเมื่ออาจารย์เปาโลประกาศความคิดนั้นเขาเรียกว่าอะไรครับความตายอยู่กับเขาใกล้ๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอาจารย์เปาโลถูกข่มเหงถ้าถูกจับได้ประหารชีวิตก็ได้ถูกทรมานถูกขังคุกแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์เปาโลเผชิญอาจารย์เปาโลก็บอกว่าอะไรครับอาจารย์เปาโลก็ได้กล่าวไว้ในพระธรรมกาลาเทียนบทที่2ข้อ20บอกว่าอะไรครับ ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้าอาจารย์เปาโลแบกความตายของเยซูคริสต์ก็คือว่า แม้ว่าร่างกายนี้จะสูญสิ้นไปอาจารย์เปาโลก็ไม่รู้สึกเสียดายแต่อาจารย์เปาโลโฟกัสอย่างหนึ่งก็คือว่าความตายของพระคริสต์นั้นทำให้อาจารย์เปาโลรู้สึกว่า เมื่อเขาได้รับใช้ได้ประกาศปรากฏว่าชีวิตมีคุณค่าและยิ่งกว่านั้นความตายของพระคริสต์นั้นก็คือนำไปสู่ชัยชนะ ที่พระคริสต์นั้นเอาชนะปีศาจซาตานที่ไม้กางเขนนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลก็ได้บอกกับตัวเองนะครับว่า แสงแห่งข่าวประเสริฐนั้นนำสู่การเปลี่ยนแปลงจริงๆเมื่ออาจารย์เปาโลได้เผชิญกับแสงแห่งพระเยซูคริสต์อาจารย์เปาโลก็สามารถที่จะอุทิศชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐจริงๆนะครับอันนี้ก็มีหลายๆคนที่มาเป็นพยานนะเมื่อเขาได้พบพระเยซูคริสต์จริงๆเมื่อเขาได้เจอข่าวประเสริฐจริงๆชีวิตของเขาก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับ พี่น้องครับข่าวประเสริฐที่นำสู่การเปลี่ยนแปลงเพราะเป็นแสงที่พระเยซูคริสต์ที่ส่องไปยังคนบาปอย่างเราหรือว่าส่องไปยังคนที่กำลังหมดหวังหรือว่าคนกำลังสิ้นหวัง พี่น้องครับในสำหรับเช้าวันนี้ ในชีวิตของเราเราได้ให้พระเยซูคริสต์ส่องสว่างหรือยังหรือว่าเรายังปกปิดตัวเองหรือว่าเรายังไม่ได้เปิดใจของเรา สำหรับในเช้าวันนี้ ให้แสงสว่างนั้นที่จะส่องในชีวิตของเรา และให้ชีวิตของเรานั้นที่เราจะแบกความตายของพระเยซูคริสต์ ก็คือเพื่ออุทิศชีวิตในข่าวประเสริฐ แม้ว่าในการดำเนินชีวิตปัจจุบันเราอาจจะไม่ถูกข่มเหงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเอาชนะก็คือเราต้องเอาชนะเนื้อหนังของเรา ครับ ครับเวลานี้อยากจะให้พี่น้องที่เราจะสงบใจของเราสักครู่หนึ่งนะครับ ให้เราคิดถึง